เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรนบุญชูกมุตมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี ครับซึ่งผลิตรายการโดยสำนักข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับกับผมบุญชูกมุตมาโนชครับรายงานวันนี้เราจะพาท่านไป เยี่ยมชมครับพี่น้อง เอส เอ็ม อี ที่จังหวัดพิษณุโลกครับหรือว่าเมืองสองแควครับที่นี่มีมนต์เสน่ห์ที่นี่จะมีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันพูดคุยกันโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดพิษณุโลกครับคุณฐานุพงษ์เจริญสุรพิลมก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันมาบอกเล่ากันครับในเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี ครับ
สวัสดีนะครับ ผมนายฐานุพงษ์เจริญสุนทรพิรมนะครับ ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลกนั้น ก็จังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นจังหวัด ศูนย์กลางนะฮะภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ซึ่งเศรษฐกิจที่ผ่านมานี้ เราก็คงทราบดีเหมือนกันทั่วประเทศนะฮะหลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านไปนะฮะช่วงนั้นแย่มากนะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเขตของจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยนะครับ เราก็เป็นศูนย์กลางในเรื่องของการค้าการลงทุนโลจิสติกนะฮะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมากำลังจะพ้นไปนะอันนี้น่าเสียดายนะฮะที่จริงแล้วช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานั้นจังหวัดเราก็เป็นจังหวัดหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองนะฮะแต่เราก็ไม่รองใครเหมือนกัน การท่องเที่ยวเราเชื่อมโยงครับ ระหว่าง อำเภอนครไทยเรามีภูหินร่องกล้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเชื่อมกับภูทับเบิกและเขาค้อเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเขามากันเยอะฮะโดยเฉพาะเราก็โปรโมทเลยว่าถ้ามาพิษณุโลกเนี่ยไม่ต้องไปญี่ปุ่นเลยนะฮะ ดอกซากุระบานอยู่ที่ภูลมโลนะฮะ พญาเสือโคร่งครับเต็มภูเขาสองหลายพันไร่เลยครับ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เป็นเป็นบุญเก่าของทางจังหวัดเรานะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในช่วงฤดูหนาวนะคนก็มาเที่ยวเยอะแล้วมันเชื่อมโยงกันได้ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะที่ผ่านมานี่เยอะมาก แล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเรื่องการท่องเที่ยวที่เราพัฒนามาทีหลัง คือในส่วนของอำเภอเนินมะปราง ก็กุ้ยหลินเมืองไทยอยู่ที่อำเภอที่บ้านมุงนะฮะอำเภอเนินมะปรางนะครับ อันนี้ก็มีการท่องเที่ยวดีมาก คนมาเที่ยวกันเยอะมีรีสอร์ทมีอะไรครับ
ขออนุญาตครับคำว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเนี่ยมันมี
ลักษณะเป็นเป็น
ลากูนน้ำมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่มี
มันเป็นภูเขาอะภูเขาหิน
โอ้
นะฮะภูเขาหินนะแล้วเราเราก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับครับ
ชุมชนนะใครไปก็มีบริการรถท่องเที่ยวก็นั่งมีไกด์เคยพาดูแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีที่พักมีอะไรแบบธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งคือการท่องเที่ยวแล้วมันเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะจังหวัดเราเชื่อมโยงแบบอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่าก็สามารถมาเที่ยวที่เรานอนสักหนึ่งคืนสองคืนแล้วก็ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกแล้วก็ไปเขาค้อและอีกมุมหนึ่งนะฮะแล้วก็เที่ยวระหว่างพิษณุโลกกับสุโขทัยได้อีกอุทยานแห่งชาติสุโขทัยเพราะเรามีความพร้อมเรื่องเรื่องเส้นทางการการเดินทางมาท่องเที่ยวนะจะมาทางรถไฟก็ได้รถทัวร์แม้กระทั่งเครื่องบินนะเราก็สะดวกนะครับอันนี้การท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเหมือนของประเทศเรานะเรื่องดึงดูดเรื่องเศรษฐกิจแต่ยังไงก็ตามอีกด้านหนึ่งก็มีผลกระทบเหมือนกันในแง่เศรษฐกิจนะฮะก็หลายจังหวัดก็เช่นเดียวกันด้านการเกษตรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการปลูกกันพืชผลการเกษตรแต่ยังไงก็ตามช่วงนี้ก็เห็นทราบว่าโดยเฉพาะวันนี้ก็หนักนะทางกรุงเทพมหานครทั้งหมดเขตภาคเหนือเราสีแดงสีเหลืองหมดเลยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ก็สำคัญให้กระทบการท่องเที่ยวเศรษฐกิจมันก็ไปด้วยกันเลยก็แทนที่คนจะมาเที่ยวเยอะอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะบางทีก็ พี เอ็ม สองจุดห้า พิษณุโลกก็เหมือนกันถ้ามันออกข่าวงี้เยอะมันก็เสียหายเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องสุขภาพนะมันก็การท่องเที่ยวคนจะมาก็แคนเซิลหมดอันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพเรื่องการเกษตรเนี่ยอันนี้ก็ทางผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกหรือทุกจังหวัดก็เช่นเดียวกันรัฐบาลก็เน้นย้ำ ตอนนี้ถ้าใครไปเผาเกินสามจุดฮอตสปอตนะชี้แจงนะอย่างจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยชี้แจงผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอต้องมาชี้แจงคือต้องเอาจริงเพราะมันไปไม่ได้คุณภาพชีวิตสำคัญ ถ้าผมมองในแง่ของ เอส เอ็ม อี ทั่วไปนะในส่วนของทั่วประเทศเราก็ทราบดีว่าจะมีพวก micro small และ medium นะแต่ว่าไอ้ไมโครเนี่ยรายได้ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีเนี่ยอันนี้มันกลุ่มใหญ่ของประเทศพิษณุโลกก็เช่นเดียวกันกลุ่มนี้น่าเห็นใจต้องพยายามช่วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเจอกระทบโควิดเขาไม่ได้เจตนาแต่ก็ล้มหายตายจากกิจการก็เลิกกันไปก็เยอะนะฮะตอนนี้เขาก็อยากจะได้ในเรื่องของทุนนะฮะเพื่อจะ ก่อร่างสร้างตัวใหม่เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็มีหลายหน่วยงานไม่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงาน ภาคเหนือนะฮะทางสสวแห่งประเทศไทยเรานะแล้วก็สมาพันธ์ เอส ซี บี ไทยนะครับในส่วนของบสยอะไรหลายหน่วยก็พยายามมาช่วยนะไอ้ตรงนี้ก็เขาก็อยากได้ประเภทเงินกู้เนี่ยเพื่อไป สร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่แต่นี้ก็มีปัญหานะอันนี้ก็ต้องดูนโยบายในภาพรวมของประเทศด้วยเหมือนกันนะว่าจะมีส่วนช่วยยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเป็นรายใหญ่ๆที่เขาเชื่อถือเนี่ยแบงก์มักจะให้ดอกเบี้ยต่ำอันนี้พูดถึงลักษณะ เงินการปล่อยสินเชื่อนะแต่ทำไมไม่ช่วยไอ้กลุ่มนี้นะน่าน่าสงสารนะเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาเขาต้องการตั้งเนื้อตั้งตัวใช่ไหมครับไอ้นี้อ้าวดอกเบี้ยสูงกว่าด้วยซ้ำ การปล่อยสินเชื่อนั่นจะช่วยได้ยังไงหรือขั้นที่แล้วเขาติดแดงอยู่ฮะบิวโรอยู่นะแต่ว่าเขาแบงก์ก็ไม่ให้ไม่ผ่านมันก็จะกลั่นกรองกลุ่มนี้นะถ้าเป็นเกรด เอ ก็ผ่านบ้างก็ยังดีนะช่วยสองหมื่นห้าหมื่นซึ่งครั้งที่แล้วทางฝ่ายธนาคารออมสินก็เคยช่วยไปส่วนหนึ่งโดยมีบสยค้ำอันนี้ก็ดีนะแต่เม็ดเงินมันต้องมากขึ้น ไอ้จังหวัดพิษณุโลกก็เช่นเดียวกันกลุ่มรากหญ้านี่ก็ต้องการความช่วยเหลือประเภทนี้ ก็เยอะนะ และที่สำคัญไอ้คนที่พอไปได้เราก็มีโครงการอย่างที่ว่าหลายหน่วยงานภาครัฐด้วยเหมือนกันแล้วก็มีการอบรมต่อยอดใช่ไหมครับโครงการ บี ดี เอส นี่ก็ช่วยเยอะนะโครงการอะไรต่างๆเนี่ยการ ให้ความรู้นะ การต่อยอดแต่อันนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน มันสองมุมนะคือฝ่ายให้ข้อมูลข่าวสารนี่พร้อมนะ ไปที่โรงแรมฟรีส่วนใหญ่อาหารการกินครบวิทยากรกูรูทั้งนั้นเลยแต่คนมาอบรมบางทีมันต้องตั้งใจ อันนี้เราก็ต้องพยายามแก้ทั้งสองด้านคนที่จะต่อยอดธุรกิจตัวเองต้องมีความตั้งใจด้วยไม่ใช่ขอร้องให้มามาวันแรกวันที่สองหายมาช่วงเช้าช่วงบ่ายหายอันนี้ก็ไม่ถูกนะฮะอันนี้มันต้องแก้ทั้งสองด้าน แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันแต่คงจังหวัดพิษณุโลกทำเองไม่ได้นะก็ต้องร่วมกันจังหวัดข้างเคียงเราอยู่ภาคเหนือก็ข้างเคียงนะฮะแล้วก็ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างที่ว่าเมื่อกี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะกระทบเหมือนกันก็ต้องทำเชื่อมโยงถ้าการค้าการลงทุนก็ทำเองไม่ได้อีกมันก็ต้องเชื่อมโยงการค้าใช่ไหม marketing อะไรเงี้ย ภาคเหนือร่วมกันสินค้าเหมือนท่านบุญชูเคยบอกว่าเออมีสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากันไหมอะไรเงี้ยนะฮะทางเหนือไปใต้ใต้มาเหนือหรือจังหวัดไปอีสานอะไรก็ว่าไปมันต้องช่วยกัน
ก็ต้องขอฝากไปถึงรัฐบาลนะครับที่ต้องเข้ามาช่วยดูแลนะครับพี่น้อง เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กในระดับไมโครนะครับขอขอบคุณคุณฐานุพงษ์เจริญสุรพิลมนะครับประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดพิษณุโลกครับในคลิปหน้าเราจะมาดูครับ street art ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรนบุญชูกมุตมาโนชเจ้าเก่า รายงาน